อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ
กดวิดีโอ
อืม มาเลยครับพี่น้องมากินต้มเอียนนะครับนี่ อันนี้เครื่องตัวด้วยครับนี่เต็มถ้วยแล้วเนี่ย อันนี้เครื่องตัวนะครับเด้ออันนี้ซุปยังก็ลูกพี่
ลวกลูก
อ้าวลูกพี่นุ่นนะครับเด้อลูกพี่นุ่นเด้อ ไปหาเองเลยป่ะครับเนี่ย เจ้าไปใส่ยังไงเอา
นั่น เสียบเบ็ดเตรียมไว้ยังวะ
ว่า
เสียบเบ็ด
เอาคือกินไปได้แซ่บแต่ไอ้กินจักโม่งเฮาตอนนี้
หมายว่ามัน มันมันง่ายกับง่าย ง่ายง่ายกว่าเลยล่ะ สวยแก่ สวยกำกำ
เออเออเออ มากินข้าวเที่ยงบ่ายสองนำกันนะครับเด้อ
ไม่สองไม่สอง
โอ้ยทั้งแซ่บทั้งหิวบาดนี้ ทั้ง
ทำห้องก็บักเขียเพราะ
อืม เดี๋ยวครับพ่อจะหนวดกินเองได้นะครับเด้อ เขาจักปีกว่าไอ้เนี่ย
ถาม พอเก้าสามปีแล้วเลี้ยงอุ้ย
เขาเก้าสามปียังเลี้ยงเลยยังพอไอ้กินได้เลย
สามปีแล้วก็ยังเขาไม่น้ำบันเมี่ยงเขา
อืม
เขาไม่น้ำเลย กินแล้วเขาก็
ตั้งแต่เฮ็ดเฮ็ดหน้าหลาย
มัน
สามปีก็บ่หมด
ให้เพื่อนเฮ็ดหน้าให้กินซั่นเนี่ย
อืม
บ่ขายแล้วเสีย
อืม แซ่บทั้งเย็นแซ่บทั้งปลาไหลนะครับเด้อ
อ๋อเขาให้ว่ากินบ่เนี่ย บอกว่ามากินเขาก็ต้มปลาไหลมา
จิ้มเราฮะ
ให้ตายแล้ว
อีจมดี
อืมนั่นเฒ่าเลยเด้
ก็ใหม่ได้พี่ลุง
อ้าวเฒ่าแล้วไม่ทำนะผู้เฒ่า บ่คือผู้หนุ่มเด้ผู้หนุ่มบ่ใส่จมเหมือนกันเนี่ยเออ ต้มปลาไหลต้มปลาไหล ปลาไหลยี่ลีนี่แล้วพวกลูกพี่ใส่เบ็ดว่าขนาด เออเออไปแล้วนะ อย่าไปโดนนะ <laughs> ข้าเคียงมาตำเนาะ
อืม
มันตำเดี๋ยวไม่ไม่ใส่ข้าวโคกเลยมันครับ
อืม แซ่บบ่แซ่บบ่ บ่ได้เอาขามาเลย
ใครกินอยู่เฮียน อยู่ในเฮียน เป็นสายมาเลย
อิหยัง
ไอ้เนี่ยเนี่ยเห็นมั้ย เป็นสายมาเลยเออเฮีย
บ่เหี่ยอืมอืมบ่เป็นหยัง
งอบ่กล้าไปกินเขาเนี่ยผู้อื่นเนาะว่ะ
บ่เป็นหยัง
<laughs> บัดนี้เขาปากไปแล้วยังออกเลยที่มันจะว่างบัดนี้
อืม
ฟงต้องต้องออก งับไปแล้วมั้ง
มื้อนี้พ่อใหญ่หนวดมากินข้าว เงี้ยลูกพี่เด้อครับเด้อเพิ่นไปใส่ เบ็ดไว้ท่า ใส่เบ็ดเพิ่นว่าสิเอาสามตัวว่าซั่นตัวเดียวก็อิ่มแล้วล่ะครับ นี่แหละครับช่องพ่อใหญ่หนวดงอกดูง่ายดูสบาย สวยไผสวยมันนะครับเด้อ ติดนิสัยหลังโควิดน้ำก็กินแก้วไผแก้วมัน <laughs> แต่กี้โว้ย กินน้ำกันหมดซุแนวแล้วเนาะ
โอ้จักครับบ่
หลังช่วงยุคโควิดมานี่
บ่ใครย่านปานใดว่าโควิดนี่
บ่บ่
บ่ใครย่าน
บ่
มัน อยู่เฮียนนี่อยู่เฮียนนี่เป็น บ่เป็นสองคน
บ่
บ่ติดสองคน
อืม
บ่ติดผมนี่กับพ่อ
อืม
นั่นน่ะเออก็เอ้ยสามคนกับลูกเขย
อืม
ซุมผู้หญิงนี่ติดเบิด
อืม
เป็นเบิดเลยแน่นอน มันก็ซ้ำมัน
ไข่ธรรมดา
หากบ่ซ้ำบ่บ่ซ้ำไข้หวัดซ้ำไข้หวัดยังโดนกว่า
อืม
กินยาพาราลงกินหยังลงก็เซาเลยแหม
ผมมันย่านผมผมก็บ่ติดถูกว่า ผมก็เลยย่านผมก็เลยแคะ ไปใส่ผมห่อน้ำไปน้ำห่อ เข้าไปน้ำ เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้อ บรรยากาศบ้าน
ดงวัฒนา
เอ่อบ้านนอกบ้านหน้าเฮานี่ละ
อีสานบ้านเฮา
อืมอีสานบ้านเฮานะครับเด้อ วิถีชีวิตชาวบ้าน ปลูกแนวกินไว้ข้างหัวข้างสวนนี่แหละครับ
โอ้ยโอเคมันหัวหัว
ผู้ใดไกลก็เอื้อนกันกินข้าวนะครับเด้อมีน้ำจิตน้ำใจ
ปลูกพริกไว้หั่น ใส่บ่ได้ใส่หลายหมากเลยใส่
อืม
หาหกหมากนั่นเนี่ย
อืม บ่มันทั้งปลูกทั้งจมบ่คือเฮ็ดแต่
ครับโอ้ยบ่กินก็บ่ได้แซ่บ ตัวแดงๆคือบ้านไอ้คือเขาเจ้าตามเห็นเลยมันกินได้
อืม ครับครับ
ครับปุ่น เล่นปุ่นเป็นชื่อ
อืม
เอาติดมือ
บ่มันไปเล่นดินเหนียวบ่เนาะ
ปูน
ว่า
ถ้าปูนนั้นเนี่ยต้องได้เอาไอ้ น้ำมันพืช
อืม
น้ำมันพืช
ผมเว้าหยอกซื่อดอก
ว่าไรสิบ่ได้อันบ่ได้จกดินเหนียวเด้
บ่
มันกินแล้วก็ ไฟ ทึ่นทึ่นทึ่นนั่นทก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 ขึ้นมาจักหน่อยบ่พอมันเผลอมันเผลอเขาดึงพุดเลย
อืม อืม
ออกบาดมันเผลอ
อืม
บางคนเอาว่าเป็น สายเบ็ดขาดไปละ
อืม เจ้าเอ็นน้อยบ่ เสียก
บ่สายไอ้
เสียกเขียวซื่อดิบ่
สายอันไอ้ เสียกอันนั่นแม่เสียกไอ้ขาวอันดังอันหางนกแม่
อืม
เสียกดำๆน่ะ
อ๋อ
ถ้าทำในร่อนเหนือ
อืม
ขาวอันหางนก
เขาห่างได้หลังได้ด่า
ดังในด่าง ถ้ามันได้ก็จี ก็จีเป็นได้ลั่งลั่งหกไปลั่งเก้าไปนั่นน่ะ
อืมอืม
ถ้ามันได้ในร่อน
กินข้าวนำกันแล้วก็อย่าลืม เบิ่งกันอยู่ช่องพ่อใหญ่หนวดงอกแล้วล่ะอ้าย เบิ่งจักเที่ยวบ่ล่ะ YouTube YouTube
ลง
อืม ว่ามันบ่ทันสมัย
เรียกว่า ออกยนต์บ้านลงบ้าน
ห้วย
มา
เห็นเจ้าของในหันแล้ว
มันก็นายเนาะเนาะเนาะ
ตอนต้มเอียนเลยล่ะถือตอนว่าต้มเอียนลูกกับลูกพี่นู่นเลยล่ะ
เงินแนวเนาะ
แต่ว่าบ่บอกบ่บ่บ่บอกบ้านหรอกว่า
โอ้ยแทงแทงกันเลยว่าเดี๋ยวออกไปยูทูบบ้านเด้อ
ห้วย อยู่ใกล้ผู้กำกับก็ได้เป็นดาราตัวลูกพี่ แม่นบ่สิไปถ่ายไผล่ะก็ถ่ายนำให้เฮาตัว เอาข่อยขึ้นบ่ว่างสอดแล้วบัดนี้
บ่แม่นไปทางเมาอยู่เนาะ
อืม สำหรับพ่อใหญ่หนวดงอก นะครับมากินต้มเอียนนะครับหรือต้มปลาไหล ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเด้อ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอีกหลายๆตอนนะครับเด้อสวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ